สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มือใหม่เห่อรถไถ มันเป็นร่องแนวเนี่ยนะ เนี่ยร่องกล้วยหอมทอง มันเป็นร่องแนวนี้เพราะว่าให้นั่นมันอันนั้น พากันไถ ไถอันนั้นมันลง ไถคู่มันลง เพราะอันนี้น้ำท่วม อันนั้น นั่นไถอยู่นั่นเจ้าของสวนมือหนึ่ง นี่มือสองยืนอยู่นะ มือสาม ผมมาหอดนี่วังหันนะเทปก่อน มาหอดนี่จักสิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เออมันเป็นคือเขาขับรถยนต์นะ คันสิกำบีบซ้ายก็ก็พะวงบีบขวาบีบซ้ายบีบขวาซัด <laughs> ใส่กันแท้ตัดเลยครับเนี่ย เออโอ้ยเป็นแต่จากหัวยังมา แต่ว่าอัน ให้น้องเราถ่ายกล้อง <laughs> เออได้แต่ละนาทีนะ บ่ได้หลาย คือไถไถคู่ ไถคู่มันลงแล้วมันเป็นคู่คือคู่คันแท่หน้านี่ครับ พอพอไถคู่มันลงแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไถคู่มันลงแล้ว ว่านี่ ก็สิไถตัดบัดนี้ เออ คันสิไถตัดบัดนี้ ไถดะไถว่านไถแปรอะไรเขาเจ้าว่านะแต่เฮาบ่ค่อยรู้หรอกภาษาไทย ครับ สิเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวบ่ได้สิเลี้ยวขวาก็เลี้ยวบ่ได้ก็ซัดเลยตัว เบรกใส่กันแท้ <laughs> สมัยโบราณว่า ห้ามไถบ่ได้ก็ยกหางไถใส่ต่อซาดตั้ม <laughs> นี่ มื้อนี้ใส่มือจับ อี ที แปดแรง นะครับ ไปไล่หนึ่งไล่ละ น้ำมันบ่ทันบกเลย บ่ทันหมดน้ำมันพอลิตร ไถดะ ไถแปรไถดะ มันพื้นบ่เสมอนะครับบ่แม่นไถนาเด้ มันเป็น มันเป็นคู่คันแท้นะนี่มันขึ้นเป็นจังซี่นะเนี่ยนะ อันนี้กล้วยน้ำท่วม กล้วยน้ำท่วม กล้วยหอมทองส่งออกญี่ปุ่น แต่นี่น้ำท่วมก็เลยจะเอานอมัน น้ำมันหลุดมา เออ นี่งานสองของอีที่ สหยนต์แปดแรง นี่มือหนึ่งมือสองนั่งขมออยู่บนห้อนหลาย มือสามถ่ายกล้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับมือใหม่เห่อรถไถ สวัสดีครับ